สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำลาบหมูนะคะ อันนี้ก็คือหมูสับนะพี่น้อง เราก็จะผัดผัดผัดให้เขาสุกนิดนึงเนาะ พอหมูเริ่มสุกแล้ว สาวลาวเองก็จะใส่พริกไปเนาะ จะคั่วพริกไปกับหมูเลยพี่น้อง ใส่พริกช้อนหนึ่ง ถ้าใส่ไปเราก็ผัดไปอย่างเงี้ย สีมันจะสวย ลาบหมู เราก็เคี่ยวไปอีกหน่อย พอเราใส่พริกเคี่ยวไปแป๊บหนึ่ง เราก็จะใส่ผงชูรสเนาะ ไผมักหลายแซ่บหลาย ไผมักนัวหลายแซ่บ ใส่น้ำปลาช้อนหนึ่งนะคะ แล้วก็ผัดให้มันเข้ากัน ไม่ว่าจะเป็นลาบไทยหรือลาบลาวเนาะ มันก็จะแตกต่างกัน อันนี้จะใส่หนังหมูกับตับหมูลงไปเนาะพี่น้อง แล้วเราก็จะพักให้เขาเย็นแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเราก็จะมาปรุง ถ้าเป็นลาบประเทศลาวเพิ่นก็สิใส่หัวปลีนำพี่น้อง พอเฮาพักให้มันเย็นหน่อยหนึ่งเนาะ เฮาก็สิมาปรุงพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นน้ำมะนาว แล้วเราก็จะใส่ข้าวคั่วลงไปเนาะพี่น้อง ใส่หลายแซ่บหลายได้ข้าวคั่ว ก็จะคลุกคลุกคลุกเข้ากัน เราก็ปรุงเสร็จแล้วเนาะ นี่เราก็จะมาใส่หอมแดง สะระแหน่ ต้นหอมผักชีที่เราหั่นไว้เนาะ แปลว่า ลาบหมูแซ่บพี่น้องเอ้ย แซ่บและหน้าตาจะเป็นจั่งใด แซ่บบ่พี่น้อง แปลว่าเสร็จ
สบายดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวและฝั่งไทยเนาะ และต่างประเทศ วันนี้มาพบกับสาวลาวพาแซ่บ วันนี้สาวลาวเองก็ทำลาบหมูพี่น้อง หน้าตาเขาก็จะเป็นอย่างนี้ ลาบหมูแล้วก็ต้มเนื้อ ต้มเครื่องใน ต้มเนื้อพี่น้อง สาวลาวเองก็ไปหากระดูกอ่อนก็มันไม่มี ก็เลยได้ซื้อเอาเครื่องในมา พร้อมข้าวเหนียวร้อนๆ พี่น้อง มื้อนี้พามากินข้าวเด้อ มาเด้อ มาเด้อ ผักของเฮาก็จะมี อันนี้เป็นผักหนอกเนาะ ผักหนอก ต้นหอม แล้วก็ผักกาด กาดขิวพี่น้อง กาดขิวกินกับลาบหมู มาซีมกันคำใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย ข้าวฮ้อนๆ สาวลาวหั่นหนังหมู มาเด้อ มาเด้อ มาแซ่บนำกัน โดนๆ ยังเห็นเขาเอาผักหนอกมาขายเทื่อหนึ่งพี่น้อง ผักหนอกนา ร้อน ร้อน ต้มเนื้อพี่น้อง ต้มเนื้อเครื่องใน มีแต่อย่างฮ้อนๆ เผ็ดๆ เลยเนาะมื้อนี้ อันนี้แหละเพิ่นจั่งว่า ลูกอีสานแท้ๆ ลูกลาวแท้ๆ ปั้นข้าวเหนียวบ่ติดมือพี่น้อง หนังหมู กัดหมากพริกขี้หนูไปลูกหนึ่งเผ็ด เขาฮ้องผัก <coughs> นอกนาพี่น้อง เหิงๆ ยังเห็นเพิ่นเอามาขายเทื่อหนึ่งอยู่พี้นะ ผักกาดเขียว ต้มเนื้อร้อนๆ พี่น้องเนาะ เครื่องในเปื่อยๆ กินกับป่นปลานี่แซ่บเลย ผักนอกพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สาวลาวพาแซ่บก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวลาวด้วยนะคะ เพื่อทำคลิปใหม่ๆออกมาให้เห็นกันนะคะ บ๊ายบาย